บริษัทกจำกัด มีทุนจดทะเบียน 1 ล้านบาท ต้องการเพิ่มทุนอีก 1.2 ล้านบาท โดยขายหุ้นเพิ่มทุนให้กับสมชายจำนวน 40,000 หุ้น มูลค่าหุ้นที่กำหนด 10 บาท ขายที่ราคา 30 บาทต่อหุ้น ในฐานะที่สมนึกกับพวกถือหุ้นเดิม 100% สมนึกในฐานะผู้ถือหุ้นใหญ่และเป็นกรรมการบริษัท จะดำเนินการได้ไหมนะคะ
พักตรงนี้ไว้นิดหนึ่งคุณจงอันเนี้ยเหมือนตัวอย่างที่ผมสอนมากเลย ตั้งแต่เรียนมาครั้งก่อนกับวันนี้แบบเดียวกันเลย ทุน 1 ล้านบาทต้องการเพิ่มทุน 1.2 ขายหุ้นเพิ่มทุนให้กับสมชาย 40,000 หุ้น พา 10 บาทแต่ขาย 30 ลองเอา 30 คูณ 40,000 หุ้นสิได้1.2 ล้านไหม ได้1.2 ล้านพอดีเลย เพราะฉะนั้นงานเนี่ยหลังการเพิ่มทุนเนี่ยมันจะมีหุ้นเท่าไหร่ครับ ทุนจดทะเบียนล้านหนึ่งถ้าแบ่งหุ้นออกเป็นแสนหุ้นหุ้นละ 10 บาทนะงานนี้ก็จะมีแสนบวกด้วย 40,000 หลังการเพิ่มทุนจะมีหุ้น 140,000 หุ้น
ค่ะใช่
สมนึกกับพวกถืออยู่แสนหุ้น ใช่ไหมรับประกาศเพิ่มทุน 40,000 รับประกาศเพิ่มทุน 40,000 ลองดูหน้านี้ครับถ้าดำเนินการได้สมนึกกับพวกจะได้ประโยชน์ยังไงคุณธงก็ลองใส่เติมตัวเลขด้วย
อ่า
ทุนเดิมแสนหุ้นหุ้นละ 10 บาทถือหุ้น 100% นะเขียน 100% ทุนใหม่ ขายให้สมชาย 40,000 หุ้นทุนใหม่ จะเป็น 140,000 หุ้นหุ้นละ 10 บาท สมนึกกับพวกจะถือเท่าไหร่ครับ ก็คือแสนคูณร้อยหารด้วย140,000สมนึกกับพวกจะถือหุ้นหลังเพิ่มทุน 100,000 คูณร้อยหารด้วย 140,000 เห็นตรงนี้ดีๆดูตรงนี้ดีๆนะ
71.43
เห็นไหมการเพิ่มทุนเนี่ยโดยขายหุ้นให้กับสมชายมันทำให้สัดส่วนการถือครองหุ้น drop ลงลดลงจาก100เหลือ 71.43 สัดส่วนถือครองหุ้นลดลงเท่าไหร่ครับคุณจง100ลบ 71.43 ลองกรอกดู
28.57 ค่ะ
เห็นไหมครับ เราได้เงินมาเพิ่มก็จริงแต่สัดส่วนการถือครองหุ้นลดลง ลดลงมาถึง 71.43 แต่ได้เงินเข้าบริษัท 1.2 ล้านคราวนี้ถามว่าอำนาจการจัดการ ยังอยู่ครบ อำนาจการจัดการต้องการเสียงแค่เกิน 50% 71.43 เกินถูกไหมแต่อำนาจเผด็จการ ต้องการเสียง 75% เสียอำนาจเผด็จการไป แต่ยังเหลืออำนาจบริหาร เพราะนั้นตรงนี้ท่านจะต้องโน้ตไปว่า ถือหุ้นมากกว่า 50% ได้อำนาจบริหาร ถือหุ้น 75% ได้อำนาจเผด็จการ ซึ่งเดี๋ยวจะอธิบายอำนาจเผด็จการเดี๋ยวมีตัวอย่าง เพราะฉะนั้นเนี่ยการได้เงินมาแต่ตัวเองยังรักษาอำนาจบริหารได้ ก็คือสิ่งที่ผู้ประกอบการผู้ถือหุ้นประสงค์ต้องการให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้ การเพิ่มทุนมาแล้วสูญเสียอำนาจบริหาร นั่นหมายว่าการเพิ่มทุนมาแล้วทำให้สัดส่วนการถือครองหุ้นลดลงต่ำกว่า 50% กรณีอย่างนี้ความรู้สึกของผู้ถือหุ้นเดิมจะรู้สึกว่าตัวเองถูกยึดกิจการนึกภาพออกไหม อ่ะ ตรงนี้ต่อเลยครับ
ถ้าสมนึกไม่รู้ข้อกฎหมายนี้นะคะ สมนึกอาจจะขายหุ้นเพิ่มทุนที่ราคา 10 บาทต่อหุ้น ถ้าสมนึกต้องการ เงินเข้ามาบริษัท1.2 ล้าน ก็ต้องออกหุ้นจำนวน 120,000 หุ้นถึงจะได้เงิน1.2 ล้านนะคะ แล้วสัดส่วนการถือครองหุ้นของสมนึกก็จะลดลงไปอีก เดี๋ยวลองดูนะคะ
ลดลงไปเหลือเท่าไหร่ ก็คือแสนคูณร้อยหารด้วย 220,000 แสนคูณร้อยหารด้วย 220,000 เหลือเท่าไหร่ครับ แสนคูณ100หารด้วย 220,000
45.45
เห็นไหมครับ เรื่องนี้เนี่ยตั้งแต่ผมยังหนุ่มๆ ตอนผมเปิด FPM อายุ 24-25 ผมไปคุยกับนักธุรกิจภูธรเนี่ย ที่เขาทำธุรกิจเนี่ยทุกคนเนี่ยเข้าใจแบบนี้หมดเลย เข้าใจว่าบริษัทจำกัดเนี่ยเวลาจะประกาศเพิ่มทุนต้องขายที่พา ไม่เคยเข้าใจว่ามันขายแบบมีพรีเมียมกรณี 40,000 บาทโทษที 40,000 หุ้นขายหุ้นละ 30 บาทได้ ไม่มีคนเข้าใจเลย เขาเข้าใจแบบนี้ครับ เขาก็เลยกินเหล้ากับผมไป แล้วก็โอดครวญว่าอะไรครับ เขาโอดครวญว่า เขาอุตส่าห์เหนื่อยกับธุรกิจมา ทำธุรกิจมาพอถึงวันที่มันจะฟื้นขาดเงินอีกแค่นิดเดียว เขาต้องเพิ่มทุนสุดท้ายแล้วกลายเป็นว่าอะไรครับ ก็ มีคนอื่น ชุบมือเปิบ สัดส่วนการถือครองหุ้นเขา drop ลงเหลือ 45.45% เขาไม่เอาดีกว่า สุดท้ายเขาไม่เลือกการเพิ่มทุน แล้วเขาก็ปล่อยธุรกิจของเขาเนี่ยให้ดำเนินไปตามยถากรรม โดยที่ไม่คิดเลยว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันเกิดกรณีที่หนึ่งได้ที่ขายเกินมูลค่าได้ อันนี้คือยกตัวอย่างให้เห็น สมนึกสูญเสียอำนาจในการบริหารทันที นะเพราะถือหุ้นต่ำกว่า 50% นะคราวนี้อำนาจบริหารเนี่ยเล่าให้ท่านฟัง อำนาจบริหารคืออะไรครับ คือการประชุมผู้ถือหุ้น แล้วโหวตเสียงในที่ประชุมเลือกเราเข้าเป็นกรรมการบริษัทนึกภาพออกไหม อำนาจบริหารคือการที่ที่ประชุมผู้ถือหุ้น
ใช่
เราถือเกิน 50% เราลงมติเลือกตัวเองเป็นกรรมการ
ชนะ
บริษัท แล้วเมื่อเราเลือกตัวเองเป็นกรรมการบริษัท เราก็อะไรครับ สถาปนาตัวเองเป็น MD นึกภาพออกไหม เพราะนั้นถ้าถือหุ้นเกิน 50% เราได้เป็น MD ครับ แต่กรณีที่เราเรียนกันมาตลอดถือหุ้น 26% แล้วเฮียถือ 74 แล้วเฮียไม่ยอม MD ก็เพราะว่าเฮียอายุมากแล้วเฮียป่วยนึกภาพออกไหมเฮียมีเงินเยอะเกินไป เฮียมีเงินเป็นพันล้านเฮียไม่มายุ่งกับไอ้ธุรกิจ100 ล้านหรอก คุณว่าจริงไหมจริงไหมถ้าเฮียมายุ่งหมายความว่าอะไรครับ เฮียแอบชอบเรา <laughs> นั่นแหละแค่นั้นเอง